เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาบอกแหล่งฟาร์มเพชรทั้งหมดในเกมนี้นะครับผม ที่ผมพอรู้นะครับผม ผมไม่อาจรู้ทั้งหมดนะ แต่ว่าก็ขอบคุณข้อมูลจากน้องนิวด้วยครับผม เดี๋ยวผม จะให้ข้อมูลไว้ครับผมนะ โอเคนะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและไปชมโฆษณากันก่อนนะ คุณกำลังมองหาร้านวาดรูปอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำร้านคุณฟองน้ำ รูปวาดสวยๆของคุณฟองน้ำมีมากมาย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่หกสิบบาท ใครสนใจพิมพ์คำว่าคุณฟองน้ำใน Facebook ได้เลยครับผม อันดับหนึ่งครับผม การ์ดรายเดือนนะ การ์ดรายเดือนเนี่ย ก็สำหรับใครที่เติมเป็นนะผมหรือใครมีงบนะ ก็แนะนำให้เติมเลยครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับ อันดับสองครับผม การเติมเพชรครับผม เติมเพชรเนี่ย ก็ผมไม่ไม่แนะนำว่าให้เติมครับผม เพราะว่าค่อนข้างไม่คุ้มนะสำหรับในสำหรับผมนะครับ อันดับสามครับผม แพ็คเติบโต แพ็คเติบโตเนี่ย ถ้าใครอยากเติมก็เติมได้ครับผม ได้เพชรค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ต้องขยันฟาร์มด้วยครับผม ไม่ใช่ว่าจะเติมแล้วแบบ ทิ้งทิ้งเลยไม่คุ้มนะครับผม ต้องขยันฟาร์มด้วยนะครับผม แพ็คนี้ อันดับที่สี่ครับผม กองทุน กองทุนเนี่ย ถ้าใครมีงบก็เติมครับผม แต่ ข้อดีของมันก็ได้ตามนี้เลยครับผม อันนี้ ก็ แนะนำว่าเติมเถอะครับผม อันนี้ก็จะมีแจกเพชรนะผมกองทุนนะ อันนี้ นะครับผม อันดับที่ห้าครับผม story นะครับผม story เนี่ยเป็นอะไรที่มือใหม่ควรทำครับผมเพราะว่าได้เพชรเยอะมากเลยนะ มือใหม่เนี่ย ควรทำ story ครับผม story เห็นไหมตอนนี้เยอะเลย ส่วนอันเนี้ย story เสริมก็ต้องควรทำครับผม แต่ว่ารอให้รหัส full กว่านี้ก่อนครับผมค่อยทำนะ รอให้ตัวละครเรามีเยอะก่อนค่อยทำครับผม ถ้าทำตอนที่มือใหม่เลยเนี่ย ถ้าทำตอนที่เราแบบเพิ่งเล่นเลยเนี่ย มันจะค่อนข้างยากครับผม เพราะว่ามอนมันจะถึกมากและมันจะแรงด้วยครับผม เพราะฉะนั้นก็ฟาร์มอันนี้ก่อนครับผม นะไม่ต้องรีบ อันดับที่เจ็ดแล้วนะเจ็ดแล้วนะ เออ ต่ายหอครับผม ต่ายหอเนี่ย ถ้าใครตัวเยอะหรือ ตัวว่ามั่นใจว่า ไอ ดี full แล้วก็ฟาร์มเลยครับผม เพราะว่าไต่หอนี่เป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะครับ ผมยังไม่ไหวเลย ผมไต่แค่ร้อยชั้นพอแล้วครับผม ไม่มีร้อยหนึ่งไม่มีร้อยอะไรทั้งสิ้นเลยครับผมมีแค่ร้อยชั้นนะ ที่ผมไต่ครับ นั่นแหละไหวแค่นั้นเลยผมไหวแค่นั้นจริงๆ อันดับที่แปดครับผมบอสรายวันนะ บอสรายวันเนี่ย ก็จะให้เพชรประมาณ ให้เพชรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ๋อนี่ไงให้เพชรสี่ร้อยครับผม ก็ทำเลยครับผมเพชรสี่ร้อยนะ อันนี้ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับผม เพราะ นิวหรือเจ้า หรือคนให้ข้อมูลเนี่ยเขายังไม่รู้เลยผมว่าอันนี้เรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าจำไว้ครับผมเป็นรูปร่างแบบนี้นะ หน้าตา โปสเตอร์เป็นแบบนี้ครับผมเข้ามาได้เลยนะ เข้ามาก็จะเจออะไรแบบนี้ครับผม ซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่ว่า ก็ได้เพจเยอะอยู่นะผมจากที่ให้ข้อมูลมานะ อันดับ ที่สิบเอ็ดมั้ง เอออันดับสิบครับผม อันดับสิบเนี่ยก็จะเป็นภารกิจรายวันครับผม ซึ่งผมแนะนำให้ทำนะอันนี้ เพราะว่า ต้องมันแจกเพชรเยอะครับผมนี่ แจกหัวใจ ครับผม แจกเพชรร้อยหนึ่งแจกเพชรสองร้อยแจกเพชรสามร้อยครับผม วันหนึ่งก็พันพันเกือบพันครับผม เออนะเกือบพัน ส่วนในนี้ครับผมท้าทายความสำเร็จนะ ก็ได้เพชรเยอะอยู่ครับผม แต่อันนี้สำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับผม ถ้ามือเก่านี่จะไม่ค่อยมีแล้วครับผม อันนี้มัด มัดรวมดีไหม <laughs> อันดับสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือ ทำความสัมพันธ์ตัวละครนั่นเองครับผม ความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ย ผมแนะนำให้ทำมากๆเลยครับผมแบบมากเพราะว่าเราได้เดทกับตัวละครที่เราชอบแล้ว เราก็ยังได้เพชรด้วยจากพวกเธอครับผม โอ้โหเป็นอะไรที่คุ้มมากเลยครับผมนอกจากเราจะได้ เดทกับตัวละครที่เราชอบแล้วเราเรายังได้เพชรจากพวกเธอด้วย ถือว่าคุ้มดีครับผม เอาล่ะครับก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการหาเพชรครับผม ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ โชคดีครับผม